ประมาณนี้
ครับ
หลังเป็นหลังอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้
นี่คือเราจะ ทำเป็นเขาเรียกอะไรอาจารย์นะ
เขาเรียกสีมาฮะ สมมุติสีมา
สมมุติสีมา
สมมุติสีมา ทีนี้ เราก็การเขตเราจะเอาเขตถึงไหนสมมติจะเอาเขตถึงออกจากหอสวดมนต์มาประมาณสัก แต่ว่าชายต้องดูหอชายคาหอสวดมนต์นะฮะถ้าจะไปเอาหอสวดมนต์เป็นสมมติชายคาออกมาถึงตรงนี้อย่างน้อยนิมิตก็ต้องออกมานอกชายคานิดนึง
ครับ อ๋อนอกชายคา
หรือไม่ก็เอาตรงชายคาคือน้ำบริเวณน้ำเราสาดน้ำขึ้นไปแล้วน้ำไหลลงมาตกลงตรงไหนเอานิมิตไปตรงนั้น
อ๋อ
เอาไว้ตรงนี้เนาะตรงนี้
ครับ
สมมติออกมาถึงชายคาของตรงนี้ชายคานี่ถึงตรงนี้ ชายคานี่ถึงตรงนี้ ก็หินตั้งไว้
ครับ
เสร็จแล้วสวดถอน เราจะสวดถอนนอกหินด้วย นี่สวดถอนตรงนี้ นอกหินมาสักแขนหนึ่ง พระสงฆ์ก็จะยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้รูปสุดท้ายยืนอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็ยืนไล่ไปไล่ไปไล่ไปที่นี่ก็ตีเป็นตาราง ตีเป็นตาราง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  ให้พระสงฆ์ยืน ตามตาราง
เป็นตารางเมตรใช่ไหม
ครับตารางเมตร ยืนตามตารางเมตรให้ได้หัตถบาทกัน เวลาสวดถอนก็ยืนเลยยืน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไล่ไล่ไปเลยกี่รูปก็ได้เพราะว่าเราได้แค่5รูปกัน1 2 3 4 5รูปหรือ6รูปแล้วก็รูปหนึ่งเป็นองค์สวดอยู่ตรงนี้
อืม
สวดอยู่ตรงนี้หันหน้าเข้า ก็ได้ พอเราหันหน้าพอสวดสูงหันหน้าเข้าเราก็จะมี
เขาลูกนิมิตหรือว่าเข้า
เข้าในภายในเนื้อที่ของเรา
ภายในอ๋อ
นะครับเนื้อที่ของเราก็จะทำอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับจงภายในอาคารด้วยนะภายในอาคารด้วยทำทั้งหมด
ครับ
สวดถอนไปเรื่อยไปเรื่อยจนครบทั้งหมด เลย ถ้าพระสงฆ์เยอะมันก็สวดแค่ไม่กี่ครั้งก็
อืม ครับ
ขับยืนอยู่เรื่อยยืนอยู่เรื่อยยืนเรื่อยยืนสุดท้ายองค์นี้ตรงองค์สุดท้ายยืนอยู่ตรงนี้ก่อน พอองค์สุดท้ายยืนตรงนี้ก่อนปุ๊บ แต่สวดครั้งต่อไปองค์สุดท้ายยืนอยู่นี่อยู่
ครับ
แล้วเอาองค์ที่เหลือนี่ กลับไปตรงนี้เลย ไม่ให้ขาดตรงนี้ นะ
อืม
ใช่เข้าใจไหมครับ
ครับ
ไม่ให้มันห่างกันนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ สวดถอนจนหมดละถอนติจีวิประวิปวาสสีมาแล้วก็ถอนสีมาเนื่องด้วย
เดี๋ยว
บ้าน
จะบทสวดเนี่ยที่จะใช้คือสวดอะไรอาจารย์ช่วยโน้ตตัวตรงเนี้ย
บทถอดสวดถอนสีมาครับ เขาเรียกว่าสวดถอน สีมาครับมันมีสองบทอยู่หรอกในหนังสือสวดมนต์เราก็มี บทสวดถอนสีมา เราก็ถอนทั้งหมดเลยครับถอนทั้งหมดออกมานอกนิมิตนอกเขตนิมิตถอนทั้งหมดเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
เราก็ ทักนิมิตไป
ตั้งนิมิตจะเป็นยังไงอาจารย์ไม่เข้าใจ
ทักนิมิต ก็คือเราจะทักลูกปกติก็จะทักลูกตะวันออกก่อนทีนี้ถ้ามันมีอยู่สี่ลูกมันเป็น
สวดถอนเสร็จครั้งที่สองคือทักนิมิตใช่ไหมอาจารย์
ทักนิมิตครับสวดถอนเสร็จครับทีนี้ก็ทักนิมิต
อาจารย์ ทักนิมิตยังไง
ทักนิมิตก็คือถามว่าทิศเนี้ยเอาอะไรเป็นแดนเป็นเขตเป็นจุดหมายเขต
อ๋อ
เป็นเสาเขต ถามว่าอะไรเป็นเสาเขตทีนี้มันก็จะมีคนตอบทีนี้ต้องให้โยมมาตอบ เดี๋ยวเมื่อโยมคนไหนจะเป็นเจ้าภาพสร้างวัดหรืออะไรต่างๆที่เขายังมีอยู่ชีวิตอยู่เนี่ยหรือเป็นผู้ปฏิบัติวัดให้เขามายืนอยู่ทางด้านนอกนี้ พระสงฆ์จะอยู่ทางใน ภายในทั้งหมด แล้วก็มีผู้ถามก็คือพระสงฆ์ถามเป็นภาษาบาลีว่าอะไรเป็นนิมิตแล้วก็บอกว่าหินก้อนนี้เป็นนิมิต
เขาตอบเป็นภาษาอะไร
เขาจะตอบเป็นภาษาบาลีแล้วก็จะมีอยู่ในหนังสือเหมือนกันฮะทิศนี้อะไรเป็นนิมิตทิศนี้เสร็จแล้ว
อ๋อทักนิมิตอะนะ และไอ้ตรงทักนิมิตใช้พระกี่สวดกี่รูป
ก็พระที่เรานิมนต์มาวันนั้นฮะ
อ๋อ
คือมารับทราบเฉยๆยังตอนนี้ยังไม่ใช่สังฆกรรมนะตอนทักนิมิตเนี่ยรับทราบว่ามันถึงตรงนี้
อืม
แล้วโยมก็บอกว่าชี้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็แจ้งแก่สงฆ์ว่าอันนี้คือนิมิตทางด้านทิศนี้
อื
แล้วก็ไล่
ม
มาไล่มา ไล่มาเสร็จปุ๊บ
บนซ้ายขวาใช่
คือจริงเขาวนขวาเขาจะวนขวา
อืม
วันทักนิมิตลูกนี้ก่อนก็จะวนขวาวนขวาถามว่าลูกนิมิตคือใครอันนี้คือใครแล้วก็จะบอกพระสงฆ์แจ้งแก่สงฆ์
แบบบวชพระใช่ไหม
จนกระทั่งมาถึงนี้ปั๊บเนี่ยสมมุติเราเริ่มจากลูกนี้
ครับ
มาถึงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
ครับ
ต้องวนกลับมาหาลูกนี้ต่อเพื่อให้มันผูกกันเขาเรียกว่าพัทธสีมาจะเริ่มผูกสีมาแล้ว
อืมอืม
พอแจ้งแก่สงฆ์สงฆ์รับทราบแล้วก็บอกแก่สงฆ์ว่าอันนิมิตถึงนี้นะนิมิตถึงนี้เสร็จแล้วปุ๊บพอสงฆ์รับทราบทั้งหมดว่าถึงนิมิตถึงนี้ทั้งหมดแล้ว ผูกด้วยกันทั้งหมดเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเข้ามาสู่โรงอุโบสถ หลังเนี้ยสมมติเป็นหอสวดมนต์แล้วจะเข้ามาข้างในนี้ทั้งหมดเลยพระสงฆ์ก็นั่งได้หัตถบาสเสร็จแล้วจึงมาสวดผูกสีมาขึ้น เขาเรียกว่าสมมุติสีมา
เนี่ย
สวดแค่ครั้งเดียวไม่เหมือนสวดถอน
นะ นะอาจารย์เขียนรอบสอง
ทีนี้พอทักนิมิต
ไอ้ทักนิมิตเสร็จแล้วก็
เสร็จก็เข้าสวด
ผูกสีมา
ผูกสีมา
ก็พระสงฆ์ทุกรูปที่มีอยู่
ที่มีอยู่นั่นแหละครับอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า5 ลูก นะครับเรานิมนต์จากที่อื่นด้วยก็ได้มาสวดเสร็จแล้วก็สำเร็จเป็นสีมา
อืม
อยู่ไปตลอดกลับเลยทีนี้
แล้วบทสวดผูกสีมาก็มี
มีครับมันมีอยู่มีบทถอนบททักนิมิตบทผูกสีมา
ในหนังสือบทสวดมนต์นั่นก็มีเหรอ
บทสวดมนต์เราก็มี
อ๋อ
ตามนั้นเลยนะครับแต่ว่าเราทำให้มันถูกมันเป็นทีนี้ ก็ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า มันมีต้นไม้ อยู่ใกล้ๆเนี่ยต้นไม้อยู่ใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยถ้าคนต้นไม้อยู่ในเขตสีมา
ครับ
ต้นไม้อยู่ในเขตสีมาเราก็ อย่าให้มันติดชายคา
อ๋อ
ตัวชายคาโรงอุโบสถนั่นเอง นะครับเราไม่ถึงเวลาเราก็
อืม
เกี่ยวออกหรืออะไรออกอย่าให้มันติดชายคาให้มันเว้นชายคาไว้ต้นไม้มีไม่มีปัญหาแต่อย่าให้มันติดชายคา
อืม ก็ได้ อ๋อ
ครับแค่นั้นเองไม่มีปัญหา ก็คือเราพยายามสางออกอย่าให้มันติดชายคาห่างแค่นี้ก็ได้ให้มันห่างจากชายคา กิ่งไม้ของเรานะ
อืม
หรือไม่ก็เอาเชือกดึงออกเวลาเราทำสังฆกรรม แค่นั้นพอเพื่อไม่ให้กิ่งไม้เนี้ย มันมาเนื่องกับสีมานี่แล้วมาต่อกันกับชายคาสีมาของเรา
อื
ลงอุโบสถของเราลงสีมาของเรา
ม
แค่นั้นเอง นะครับก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา สายไฟต่อเข้าไปในหอฉันมีปัญหาไหมเนื่องกันบางครูบาอาจารย์ก็บอกมีปัญหาแต่ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ท่านบอกไม่มีปัญหาเพราะสายไฟไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างหรือไม่ใช่อะไรที่มันเนื่องกันได้ว่างั้นนะถึงจะเนื่องเข้ามาต่อเนื่องกันจากบ้านเข้ามาสู่วัดหรือบางที่ท่านก็ฝังสายไฟเลยครับ พอมาจัดมาถึงนี้ปุ๊บฝังลงดินให้มันโผล่ขึ้นนี่เลย
อืม
เพื่อให้ดินเนี่ยกลบไปไม่มีการเนื่องกันละ ถือว่าตัดขาดโดยดินโดยหินแล้ว
อ๋อ
อะไร ก็ทำอย่างนั้นได้ นะครับ อันนี้ทำได้จะ ทำเป็นนิมิตทั้ง8ก็ได้อ้าวเนี่ย8ลูกก็ได้ก็ทักทั้ง8
ต่างกันตรงไหนอาจารย์
จริงๆไม่ต่างกันครับจริงๆเขาอย่างน้อย4ให้เป็น4ลูก
อ๋อ
อย่างน้อยต้อง4นะครับจะ 2ก็ไม่ได้เพราะมันกันเขตไม่ได้4 มันก็กันเป็นบริเวณได้
ครับ อ๋อ
ถ้า4ลูก แต่8ลูกก็8ทิศประจำ8ทิศว่าทิศนี้ถึงไหนเพราะบางทีทิศนี้เอามาถึงตรงนี้ก็ได้ มันจะแยงไปอย่างเงี้ยแยงไปอย่างเงี้ยแยงไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็น8
อ๋อ ไม่ไม่ไม่
ไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมไม่จำเป็นครับ
จำเป็นต้องสี่เหลี่ยม
ไม่จำเป็นต้องสี่เหลี่ยม
อ๋อครับ
กี่เหลี่ยมก็ได้คงจะเป็นแปดเหลี่ยมก็ได้
แล้วข้างนอกนี่คนที่จะมาทักข้างนอกนี่ จำเป็นต้องใคร คือที่ตรงนี้ก็คือมันก็คือที่วัดเหมือนกันน่ะ
เป็นโยมก็ได้ จริงๆแล้วเป็นโยมก็ได้
เป็นโยมทักมาแล้วเวลาถามว่าไง
จริงๆโยม ถามโยมว่าไอ้ตรงเนี้ยอะไรเป็นนิมิตเนี่ย
อ๋อถามว่าอะไรเป็นนิมิต
อะไรเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายไว้สุดเขตตรงนี้ของการทำอุโบสถ
อ๋อ
ก็โยมก็ตอบว่าเขาก็จะชี้ลงถึงก้อนนี้พอชี้ลงนั้นเราก็สวดบอกพระสงฆ์ ตรงนี้นะตรงนี้นะไล่ไปทีละลูกไล่มาจนกระทั่งลูกแรกที่เราใส่ก็ต้องไล่มาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ลูกแรกให้มันผูกเนื่องโดยกัน
อืม
เสร็จแล้วถึงค่อยเข้าไปสวด
อ๋อคล้ายๆกับเวลาปักที่ไร่ที่นานะ
ใครๆเขาก็ชี้ต้องชี้แดนเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ทะเลาะกันนะแดนอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ชี้แดนใช่ใช่ใช่ ใช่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 อ๋อ
นะครับก็ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่โยมเขาจะสามารถร่วมได้ที่เราไปผูกสีมากันก็อย่างเงี้ยเวลาสวดสีมาวิสุงคามสีมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วพระอาจารย์เนี่ยที่ทำล็อกช่องเนี่ยควรกว้างยาวขนาดไหนอะไรมันเนี่ยที่พระ
จริงๆนี่ท่านบอกว่า1หัตถบาทก็คือ หัตถะก็คือ50เซน
อืม
50เซนก็คือศอกหนึ่งฮะเวลาเมื่อเรานั่งหัตถบาทนี่แหละศอกหนึ่งคือศอกต่อศอกสมมติว่าศอกผมไปเงี้ย
ครับ
อีกรูปหนึ่งที่นั่งกับผมเนี่ยก็ต้องไม่ใช่เอาศอกชนศอกนะ
อืม
ต้องศอกมาเกยกัน
ครับ
อย่างนี้ นะเพราะนั้นมันก็จะประมาณห่างกันประมาณนี้โดยกันก็จะห่างกันโดยประมาณนี้
อืม นั่นคือล็อกละ
นั่นจะประมาณ1เมตรครับ ประมาณ1 อาชีพว่าจะประมาณ1 เมตร
อ๋อ ตารางหนึ่งตารางเมตรแต่ถ้าจำไม่นะ
1 ตารางเมตรนั่นแหละ
ก็คือหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งล็อก
1 ล็อก1ล็อก1ตารางเมตร
อย่างน้อยต้องกว้างกี่ล็อกยาวกี่ล็อก
ก็สุดแท้แต่พื้นที่ของเรา
เดี๋ยว ถ้าสมมติว่าเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนี่มันกี่เมตรล่ะ สมมติอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ตีเป็นตารางมาเลยครับตีเป็นตาราง1 เมตร1 เมตร1 เมตรอย่างเงี้ยแล้วก็พระก็ยืนในตาราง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 นั้น
อื
หรือถ้าไม่ยืนในตารางครับเราก็จะยืนบริเวณเนี้ย
ม
เนี่ย มันก็จะมีนี่ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ เนี่ย ยืนตรงเนี้ย
อื ม
ตรงกากบาทเนี่ย
อืม
ก็ได้ครับถ้ายืนในตรงนี้มันอาจจะล้ำมาได้ล้ำมาได้มันอาจจะดู หัตถบาทอาจจะขาดได้ก็ยืนมันอยู่ตรงนี้
และยังมันมีบันไดหอสวดมนต์อ่ะ
ก็ยืนตามบันไดเลยครับทีนี้
เนี่ยสมมติอาจารย์เนี่ยสมมติมันเลยมาอย่างเงี้ย
ถ้ามัน
หรือเราจำเป็นต้องทำให้มันกว้างขึ้น คลุมบันได
กว้างขึ้นก็ได้
อ๋อไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาครับก็ยืดทางนี้ออกมาอีกยืดทางนี้ออกมา
อ๋อ
อันนี้แค่สูตรแค่ชายคาตัวนี้ก็ยืดออกมาถึงบันได ก็ได้
กว้างขนาดไหนก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาครับ
มีจำกัดไหมไม่ได้จำกัดนะ
ไม่ได้จำกัดครับอย่างมากสุดไม่เกิน1 โยชน์
อ๋อ
เหมือนท่านว่างั้นเลยนะ ตามสุดพิจาจุภิกษุได้20มากสุด1 โยชน์
โอ
16 กิ้โลมณฑลเอาสิ
อ๋อนี่ย้ำอีกทีคืออะไรนะอาจารย์ฮะ
ได้หมด อันนี้คือสีมาสมมุติสีมา
สมมุติสีมา
ครับผมการสมมุติสีมาในเขตพื้นที่วัดของเรา
โอ
อันนี้เป็นสีมาสำหรับใช้ในสังฆกรรมได้นะครับ
้ โอ้ โอ้โอ้
แต่ว่าถ้าจะให้ถูกตามกฎหมายด้วยก็ขอว่าทำวิสุงคามสีมา
โอ
อันนั้นคือ้ ในกรณีที่ใช้จริงๆแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดนะสังฆกรรมใช้ได้ทั้งหมดเพราะวัดมันเป็นมีที่มีแดนของตัวเองแล้วชัดเจนแล้วนี่สามารถทำอย่างนี้ได้
อื
ถูกต้องและทำสังฆกรรมได้ทุกอย่าง
ม โอ้ยขอบพระคุณมากพระอาจารย์เพราะว่า ก็วัดยังไม่มีบางทีทำ
ต้องไปทำที่อื่นบ้างไหม
สังฆกรรมแล้วมันเดินทางลำบาก
ครับอย่างนี้ได้ครับอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหา
นั่นน่ะ นั่นน่ะเพื่อจัดปริวาสอะไรพวกเนี้ย
หรือบางที
นั่นน่ะ
มีสระในวัดอย่างเงี้ยก็ทำในสระเลย ไม่ต้องสมมุติเลยถ้าเป็นสระนี่ แต่สระนี่ต้องคูคันต้องไม่ให้มัน ต้องให้มันพังลงมาแล้ว ที่เราขุดขึ้นที่เราอะไรไว้นี่ต้องให้มันผุมันพังลงมาแล้ว ไม่ให้มีร่องรอยการทำของมนุษย์ ถึงทำเองก็ตาม
อ๋อ
เพราะนั้นอย่าไปลาดปูนอะไรใส่เด็ดขาดปล่อยให้มันพัง ลงมาตามธรรมชาติเหมือนเป็นแอ่งธรรมชาติเนี่ย
แล้วไปทำยังไง
ก็สร้างโรงเรือนตรงนั้นทำอุโบสถเลย
สร้างโรงเรือนในน้ำน่ะ
ในน้ำกลางน้ำเลยอย่าให้นี่ในน้ำกลางน้ำเลยแค่ก็ทำบันไดไปพอบันไดจะไปถึงตรงนั้นก็ทำบันไดเว้นช่วงไว้นิดนึง
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ทำสังฆกรรมได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนั้นไม่ต้องสวดอะไรเลยทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องสวดเลย
เหรอ
เพราะว่ามันเป็นแดนน้ำต่างหากของมันอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลย
อ๋อ
หรือถ้าเป็นน้ำธรรมชาติเป็น ธารน้ำเป็นลำห้วย
ครับ
มันอยู่ใกล้วัดและอยู่ติดวัดของเราก็ลงไปทำตรงนั้นเลย ผูกแพขึ้นหรือทำเตียงแค่ไว้ต่างทำได้หมดเลย
อ๋อ
แล้วถามว่าต้องเอาในเขตน้ำไหมไม่จำเป็นท่านให้เอาเขต บริช่วงที่หน้าน้ำหลาก มันถึงไหน ซึ่งมันขึ้นตลิ่งมาถึงตรงนู้น ถึงตรงนู้นแต่พอเวลาหน้าแล้งมันอยู่ตรงนู้นแสดงก็เอาเขตตลิ่งตรงนู้นแหละเป็นเกณฑ์ถึงจะอยู่บนบกก็ตามแต่ถือว่าเป็นเขตน้ำ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ไม่ต้องสวดอะไรเลยตรงนั้นนะ
อืม
อันนี้ไม่ต้องสวดถอดสวดถอนอะไรเลย
อืม อ๋อ
ทำสังฆกรรมได้
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยงั้นขอบคุณพระอาจารย์มากนะฮะ
หรือถ้าอยู่ในทะเล ในทะเลนี่ก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
ในทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาลเราจะกำหนดอะไรกำหนดแค่หนึ่งวรรคน้ำก็ลงไปในทะเลและก็ดูตอนที่น้ำทะเลมันขึ้นสูงสุดมันถึงตรงไหนนั่นแหละคือเขตสีมาได้ อันนี้ก็ไม่ต้องสวด
อ๋อ อ๋อ
หรือถ้าไม่แน่ใจก็ลงไปในทะเลไปถึงไปโดนไปถูกคลื่นน้ำพอน้ำท่วมเขาเรียกว่าน้ำจริงๆแล้วน้ำที่จะทำสังฆกรรมได้ถ้าเป็น สีมาน้ำ ต้องเพียง น้ำเพียง เปียก สบงชายสบงของนางภิกษุณี ชายสบงนางภิกษุณีไม่เหมือนชายสบงภิกษุชายสบงภิกษุนี่ขึ้นมาครึ่งแข้ง
ครับ
ชายสบงภิกษุณีนี่ต่ำลงไปอีกหนึ่งฝ่ามือโดยประมาณก็ใกล้ๆกับข้อเท้าเพราะนั้นน้ำจะขึ้นมาประมาณนี้เองก็ใช้ได้แล้ว
อืม อื ม
ครับใช้ได้ไม่มีปัญหา
อืมอืมเอาเอาเอาแล้วขอบคุณมากพระอาจารย์เดี๋ยวก็ตีละครั้งละ
โอเคครับไปนิมนต์ไปฉัน
ตีละครั้ง เดี๋ยวเอกสารผมเก็บไว้เลยนะอาจารย์
อ๋อได้ครับ
ครับครับ